ประธานสภาบอกนะคะว่าโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะไม่ต้องแสดงวิสัยทัศน์ปิดประตูนะคะที่สสเตรียมที่จะเปิดแผลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีโดยให้อภิปรายแค่เฉพาะเหตุผลค่ะว่าทำไมต้องชงชื่อดักทางการเมืองพลิกขั้วนะคะและยืนยันไม่ลาออกจากประธานสภาค่ะ ที่รัฐสภานายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีพรุ่งนี้ ห้า กันยายน กรณีมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสองคนจะสามารถแสดงวิสัยทัศน์ได้หรือไม่ นายวันนอบอกว่าเป็นเรื่องของสมาชิกนะคะที่จะเสนอชื่อบุคคลใดส่วนผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อจะต้องแสดงวิสัยทัศน์หรือไม่ไม่มีข้อบังคับค่ะและรัฐธรรมนูญก็ระบุไว้ว่า ไม่เหมือนการเลือกตำแหน่งประธานสภาหรือว่ารองประธานสภาซึ่งการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายเศรษฐาทวีสินและนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ไม่ได้แสดงวิสัยทัศน์เพราะเป็นบุคคลภายนอกไม่ได้เป็นสมาชิกสภาคราวนี้ก็ยังไม่ทราบว่าจะเสนอชื่อของบุคคลที่อยู่ในสภาหรือว่านอกสภาดังนั้นเรื่องการแสดงวิสัยทัศน์จึงต้องขึ้นอยู่กับผู้ที่ถูกเสนอชื่อหากมีความประสงค์ก็สามารถแจ้งได้ขึ้นอยู่กับสภาค่ะว่าจะให้ดำเนินการอย่างไรที่เป็นไปตามข้อบังคับและรัฐธรรมนูญ ถามนะคะว่าหลังมีการเสนอชื่อสสสามารถแสดงความคิดเห็นต่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่ นายวันนอร์นะคะบอกว่าการแสดงความคิดเห็นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการเสนอชื่อว่ามีเหตุผลอะไรในการเสนอชื่อแต่เรื่องของการอภิปรายความรู้ความสามารถของแต่ละคนตนเองคิดว่าอาจจะไม่ใช่ในวาระนี้ค่ะเพราะว่าผู้ที่ได้รับการเลือกเป็นนายกนั้นจะต้องมาแถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งในวันแถลงนโยบายนั้นสมาชิกจะสามารถอภิปรายได้ทั้งเรื่องความรู้ความสามารถและก็เรื่องอื่นๆเพราะฉะนั้นในวันเลือกนายกพรุ่งนี้ไม่น่าจะมีการอภิปรายการจะไปบอกว่าท่านนั้นไม่ดีมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้คงไม่ใช่วาระค่ะ ถามว่าเมื่อเกิดการพลิกขั้วการจัดตั้งรัฐบาลจะกระทบกับตำแหน่งประธานสภาและรองประธานสภาหรือไม่ นายวันนอร์ตอบว่าต้องไปดูรัฐธรรมนูญและข้อบังคับที่ผ่านมาในรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือว่ารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ห้าสิบ หลายฉบับก็ระบุว่าประธานสภาจะต้องเลือกจากสมาชิกในสภานั้นๆส่วนการพ้นจากตำแหน่งมีแค่สองประการเท่านั้นค่ะคือลาออกหรือไม่ปฏิบัตินะคะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้แต่ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของฝ่ายบริหารหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะมากำหนดตำแหน่งนี้ถามย้ำหากมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งจะต้องเป็นหน้าที่ของสภาเท่านั้นใช่หรือไม่ นายวันนอร์บอกว่าเป็นเรื่องของสมาชิกสภาและรัฐธรรมนูญไม่ได้มีเรื่องอะไรเป็นกรณีพิเศษค่ะ ถ้าจะยกตัวอย่างคือเมื่อปี สี่สิบ ตนเองเนี่ยเป็นประธานสภาคนที่หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนขั้วจากพลเอกชวลิตยงใจยุทธมาเป็นนายชวนหลีกภัยตนเองก็ทำหน้าที่ประธานสภาจนสิ้นวาระทางนี้เนี่ยตนเองก็ลาออกก่อนหมดวาระหกเดือนเพราะว่าต้องไปเป็นเลขาธิการพรรคแต่ว่ารองประธานสภาอีกสองคนก็ไม่ได้ลาออกอย่างไรก็ตามก็คงต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆค่ะ